นี่เป็นเรื่องราวที่ดูโหดร้ายสำหรับคนรักสัตว์รวมถึงตัวผมด้วย แต่เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นจริง ผมจึงหยิบยกมาเล่าในคลิปนี้ เรื่องมีอยู่ว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ทหารของออสเตรเลียก็ได้กลับสู่บ้านเกิดของเขา และได้รับที่ดินจากรัฐบาลเป็นรางวัล เพื่อนำมาทำการเกษตรในพื้นที่ที่ยังไม่พัฒนา อย่างไรก็ตาม เกษตรกรเหล่านี้ต้องเผชิญหน้ากับสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก และราคาข้าวสาลีลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ของออสเตรเลีย ช่วงปี หนึ่งเก้าสองเก้า และปัญหาที่ทำให้เหตุการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้น คือการลุกรานของนกอีมู ซึ่งเป็นนกขนาดใหญ่ แต่บินไม่ได้ลักษณะคล้ายๆกับนกกระจอกเทศ อาศัยอยู่ในเขตเวสเทิร์นของออสเตรเลีย เมื่อถึงเดือนตุลาคมและเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าสามสอง นกอีมูราว สองหมื่น ตัว ได้อพยพเข้ามาในพื้นที่ทำการเกษตร เพื่อหาน้ำและอาหาร ส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายอย่างหนัก ในเดือนพฤศจิกายน รัฐบาลออสเตรเลียใช้วิธีทางการทหารเข้ามาจัดการปัญหานี้ พวกเขาส่งกองกำลังทหารพร้อมปืนกลเลวิส ซึ่งเป็นปืนที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง โดยมีเป้าหมายเพื่อกำจัดนกอีมูที่บุกรุกเข้ามาในพื้นที่ทำการเกษตร ซึ่งกองกำลังนี้นำโดยพันตรี จี พี ดับเบิลยู เมเรดิธ และเริ่มปฏิบัติการในวันที่ สอง พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าสามสอง พวกเขามีปืนกลเลวิส สอง กระบอก และกระสุนจำนวน หนึ่งหมื่น นัด แผนคือการติดตั้งปืนกลในพื้นที่ต่างๆ เพื่อสกัดนกอีมูที่เคลื่อนที่เข้ามาในพื้นที่ทำการเกษตร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่เป็นไปตามแผน เพราะนกอีมูมีพฤติกรรมการเคลื่อนที่เป็นกลุ่มเล็กๆ และรวดเร็วมาก ทำให้การเล็งเป้าหมายและการยิงกระสุนไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าการยิงนกอีมูจะเกิดขึ้นหลายครั้ง แต่จำนวนนกอีมูที่ถูกสังหารกลับน้อยกว่าที่คาดหวังเอาไว้มาก นอกจากนั้นนกอีมูยังแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการหลบหลีกกระสุน จากกลุ่มขนาดใหญ่สามารถสลายเป็นกลุ่มขนาดย่อยได้ การยิงปืนกลเพื่อกวาดล้างจึงทำได้ยาก หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน มีการสังหารนกอีมูได้เพียง เก้าร้อยแปดสิบหก ตัวเท่านั้น จากจำนวนที่มีมากถึงหลายหมื่นตัว ในขณะที่กระสุนปืนใช้ไปเกือบหมดแล้ว สิ่งนี้ทำให้รัฐบาลออสเตรเลียยุติการปฏิบัติการ สงครามนกอีมูไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่ตั้งไว้ และเป็นเรื่องราวที่น่าขบขันในประวัติศาสตร์ของออสเตรเลีย การทำสงครามกับนกอีมูนี้ทำให้รัฐบาลออสเตรเลียต้องกลับมาทบทวนวิธีแก้ปัญหาในพื้นที่การเกษตรใหม่ หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ เกษตรกรต้องหาวิธีในการควบคุมปัญหานี้ใหม่ โดยการกั้นรั้วและวิธีอื่นๆ แทนการใช้กองกำลังทหาร สงครามกับนกอีมูยังคงเป็นเหตุการณ์ในแง่ของการจัดการปัญหาทางการเกษตรที่ไม่ประสบความสำเร็จและยังเป็นตัวอย่างในการใช้กองกำลังทหารในเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสมครับ
They watch our every move. They taunt us. They're stronger than us. They're faster than us.